เอฟ ซี คะเรามาติดตามอาจารย์แมว เป็นนิมิตที่ดีที่อาจารย์แมวบอกว่าปู่ขาวมากระซิบบอกแล้ว มีเลขหกนะคะ เอฟ ซี ติดตามคนมีฝันเลขเด็ดไม่ลับบอกต่อ เรามาติดตามตัวเลขของอาจารย์แมว วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ มีพิธีบวงสรวงใหญ่ ถือว่าปล่อยตัวเลขสามตัวนะคะ เอฟ ซี ติดตามแอดคนมีฝันเลขไม่ลับบอกต่อวันนี้ มาติดตามเลขอาจารย์แมวศาลปู่ขาวที่วัดบ้านพะเนา งวดที่ผ่านมานะคะฮือฮาอีกแล้ว เอฟ ซี หกสามเก้าสาม ที่อาจารย์แมวนะคะ ได้ทำพิธีขอตัวเลขที่นี่ วัดที่นี่บ้านพะเนาปู่ขาวนะคะ ให้แม่นมากๆ เอฟ ซี ติดตามต่อได้นะคะ งวดนี้อาจารย์จะฝันหรือยัง หรือว่าจะเข้าทรงวันไหน เดี๋ยวเรามาติดตามอาจารย์แมวได้ที่นี่นะคะ เอฟ ซี และอาจารย์แมวบอกว่าจะทำพิธีเข้าทรงที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราที่สวนของช่างจรวดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับโทรศัพท์ เอฟ ซี นะคะ ไม่ขาดสายเลยตอนนี้ <laughs> มีคนติดต่ออาจารย์เข้ามาเยอะมากๆนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์ได้คุยโทรศัพท์สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแมว
ครับหวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งวดที่แล้ว พ่อแมวเข้าตรงๆเลยหกสาม
อ่า ครับก็คือผู้ใดเพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้กันหลายแหละเนาะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดเอาบ่เป็นก็ได้อยู่มันหักบ่ถึงขั้นได้หนักน้ำเพิ่นอ่าคือที่ปู่เพิ่นเว้า เพิ่นก็บอกว่าไปแล้วก็ต้องกลับเด้อลูกเด้ออ่าคือกลับบ้านเก่าคือเลขเก่ามาเนาะมันเป็นเลขสามนั่นน่ะเลขเก่า
ค่ะ
อ่าที่นี่คนก็เอาบ่เป็นบัดกลับก็ไปย้อนกลับเอาหกสี่ซะละ
ค่ะ
อ่าคือว่าโตสี่เก้าสามนั่นพอขาวเพิ่นบอกว่าให้เป็นโตกันซื่อๆอ่าเพิ่นบอกว่าหกกับเก้ามีโอกาสเตะขึ้นได้เนาะ
ค่ะ
อ่าที่นี่เพิ่นเน้นเนี่ยคือเพิ่นให้เน้นเอาหกสามสามหก
ค่ะ
อ่าเออแต่คนบ่เข้าใจอ่าที่นี่ว่ามามื้อนี้สิมาตามในแนวคำฝันบ่
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาแล้วเพิ่นก็ได้เข้าไปนิมิตพ่อแล้วได้
ค่ะ
อ่าได้ไปยืนอยู่หน้าบ้านเอามือมาเกาะข้อพ่อมากระซิบใส่ให้
ค่ะ
อ่าเพิ่นบอกว่าสิเข้าพรรษาช่วงที่เข้าพรรษานี่เพิ่นสิให้สามโตตลอด
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นวางซั่นเนาะเออพ่อก็บ่ได้ฮู้บ่ได้เก่งได้ก็คืออาศัยเพิ่นไปนิมิตคำฝันพ่อแค่นั้นเอง
ค่ะ
เด้ออ่าเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยเลขกับบ่หนีไกลตัวเก่าได้ลูกเอ่อเลขหมู่เฮาสิได้โฮได้เฮกันก็คือสิเป็นตัวนั้นตัวนี้เพิ่นก็บอกพ่อแล้ว
ค่ะ
อ่าที่เพิ่นให้เข้าเข้าไว้คือเพิ่นให้ไว้จังซี่ เอาไปซะก่อนให้เป็นแนวทาง
หก
คำฝันเด้ออ่ะนี่
ค่ะ หก
อ่ะเพิ่นวงกลมไว้ซ้ำอีก
หกศูนย์
บ่บ่เอาตัวนี้ก็บ่ให้แปล
บ่ให้แปลอ๋อเพิ่นเพิ่นใบให้ส่ำ
ยังไง
อ่า
นี้เนาะค่ะเนาะ
นับมาเลยจากนิ้ว
หกนิ้ว
อ่ามาฮอดนี่ล่ะ
หกนิ้วค่ะปู่
อ่านั่นล่ะเพิ่นบอกว่าจังไดหลักนี่ก็มาอีกสองโตก็รอถ้าเอามือบวงสรวง
ค่ะ
ค่ะ
เด้ออ่าเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งให้มันคักซะก่อนตัวนี้เพิ่นคักแล้วเพิ่นก็วงกลมของเพิ่นไว้อ่ายังเบิ่งคืนมื้อแลงเพิ่นสิคักตัวใดเพิ่นก็สิวงกลมไว้ให้อีกเทิงสามตัวเพิ่นว่า
อืม
เออในนิมิตคำฝัน
อืม ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าที่นี่บ่ว่าจะสิเป็นญาติพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกจังหวัดทุกอำเภอก็ดีหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีอ่าก็รอถ้าติดตามเบิ่งเนาะอ่าว่าปู่เพิ่นสิยกตัวใดสามตัวบนนี่ก็รอซะก่อนเด้อ
ค่ะ
อาแต่นี่เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางคำฝันอ่าเพิ่นให้หกไว้แล้วคือเพิ่นมั่นใจวงกลมไว้แล้วเรียบร้อย
ค่ะ
หกนี้หลักไหนคะปู่
ก็สิเป็นหลักสิบเพื่อหลักใดล่ะหลักร้อยบ่
อืม
อืม คือยังไม่รู้
ให้
เออคือเพิ่นบ่บอกว่าอยู่หลักใด
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้
อ่าเพิ่นบอกว่าในจำนวนเลขสามตัวอ่ามันเหลืออีกสองตัวเนาะเพิ่น
อ๋อ
ค่ะ
ว่าซั่นอ่า
ให้มาตัวเดียวหกเนาะ
ค่ะ
เออเฮ็ดเออเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บอกว่าลูกเต้าเล่าหลานได้เฮกันแท้อีกงวดนี้
ค่ะเนาะ ค่ะ
เด้ออ่าก็คือในหลังจากเลขจากหวยออกได้สองมื้อมานี่เพิ่นก็ไปนิมิตคำขวัญพอก็ได้ซ้ำนั่นเนาะ
ค่ะ
อ่าที่นี่มื้อคืนเข้าไปแต่ว่าปู่บ่ได้เข้าไปอ่าพ่อเขานั่งปฏิบัตินี่ไปก็เอ้ยเป็นยี่สิบสามสิบคนแต่หัวหน้าเพิ่นนั่นได้ผ้าแดงมัดหัวถืออีดาบไปไปแล้วในในในนิมิตพ่อนั่นคิดว่าเขาสิไปเฮ็ดสิ่งบ่ดีกับพ่อนั่นล่ะอ่าพระวันไปยืนอ้อมห้องห้องพระพ่อนี่
ค่ะ
เออบาดนี่มันไปส่องเห็นพ่อนั่งปฏิบัติหมอหัวหน้าใหญ่ผ้ามัดหัวเนี่ยผ้าแดงมัดหัวมันบอกว่าโอ้คนจานแมวนี่เขาคนมีศีลธรรมอยู่ใดนี่โอ้ไปเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอกอ่าถ้าเขาบ่ถือบ่ปฏิบัติเอานี่เออตัวนี้พ่อทำลายมันอยู่ว่าซั่นเอามันก็บอกลูกน้องมันก็ว่าในเล่ายี่สิบสามสิบคนย่างน้ำกลนกันออกมาพี่ละอาจจะข้าจะไปแวะหม่องใดก็บ่ฮู้เนาะในนิมิตนั่นนะที่นี่เขาก็เลยส่วนกันกราบส่วนกันกราบแล้วมามื้อเช้าก็มีคนมาลอดถามคำฝันพ่ออยู่เขาเลยขออนุญาตถามว่าพ่อ ตัวนี้บ่แม่นหนูมาเจาะจง อาสิถาม เลขถามเบอร์พ่อได้คือเขาบอกว่าเขาฝัน ฝันว่าพ่อนี่ยกเฮียนใหม่หลังบักอย่างใหญ่ บัดนี้ว่าผู้ใดมาก็ว่าโอ้ยพ่อแมวคือจานแมวเรามีความสุขละตัวนี่ เออเราได้ย้อนลูกย้อนหลานมาสร้างบ้านสร้างเฮียนให้อยู่ เขาวางสัตว์
อืมค่ะ
นะเขาฝันนะเขาไปมาเรื่อยเขาบ่เคยฝัน
ค่ะ
อาทีนี้เขาก็เริ่มมาถามบ้านเลขที่พ่อหลังนี้หลังอยู่คู่มือนี่พ่อก็ได้บอกเขาไปว่าบ้านเลขที่ห้าห้า
ค่ะ
อ่า
ถือว่าฝันดีค่ะ
อาทีนี้เออเขาก็ถือว่าฝันดี
ค่ะ
อาพ่อเองพ่อก็คิดว่า คันตั้งแต่โบราณเบิ่งก็ว่าได้อยู่บ้านใหม่ก็อาจสิบ่สะม่วนบ่สบายเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นผู้อื่นฝันพ่อก็คิดว่าเพิ่นสิปูขาวเพิ่นสิซอยบ่ ให้โชคอีกบ่ พ่อก็คิดว่าฝันดีอยู่ดอก
ค่ะ
พ่อก็ถือว่า พ่อเองบางคนก็ถามว่าได้หลายบ่พ่อว่าอย่ามาถามพ่อนั่นซื้อบ่ได้พ่อบ่ได้ซื้อ บาทหนึ่งก็บ่ได้ซื้อ ถ้าแม่นเพิ่นให้พ่อซื้อเองได้นั่น ก็บ่แม่นว่าเว้าบ่มีพ่อก็สิไปเซ็นเขา เอออย่างน้อยพ่อก็สิได้อยู่บ้านละละสองชั้นละบ่ล่ะว่าปานนี้
ค่ะ
เออเลขออกมาพ่อก็รีตนยายนั่นล่ะเราก็นั่งเบิ่งแตะหมู่เขาง้อยอยู่ เออก็ว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง พ่อเองพ่อก็บ่ได้คิดอีหยังมากมายพ่อก็คิดว่าเออได้ซอยเหลือญาติพี่น้องต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบลเออหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็มี อาเพิ่นได้กินได้อยากได้จับจ่ายใช้สอยไป ก็ถือว่าพอซ้ำพอได้ทำบุญเนาะ
ค่ะ
อ่ากองบักใหญ่
ค่ะ
อ่าบัดจาพอตกทุกข์ได้ยากบุญบารมีที่พ่อเฮ็ดไว้ก็จะได้นำซอยเหลือพ่ออยู่ว่า อ่าพ่อคิดเท่านั้นเอง เนาะ
ค่ะ
เออก็ถือว่าหลังจากเลขจากเบอร์จากหวยออกในนิมิตคำขวัญพ่อก็คือที่มาได้แค่นั้นเด้
ค่ะ
อ่าก็รอถ้าอยากฮู้ก็รอถ้าเบิ่งมือแรงอีก
ค่ะ
หรือว่ารอถ้าเบิ่งมือ ที่ทำพิธี เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เออถ้าจะมาสู่มือหลายหมู่เจ้าก็ค่าน้ำมัน เนาะ
ค่ะ
อันพ่อบ่ได้เสียค่าน้ำมันใดพ่ออยู่บ้าน
ค่ะ
<laughs> เด้อ
ค่ะ
เออก็รอถ้าติดตามเมืองอาบ่ว่าแต่สิเป็นลูกเต้าเหล่าหลานเนาะไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี อ่าก็ถ้าติดตามเมืองเด้อ อ่าจนฮอดกลัวมือเพิ่นที่ทำพิธีบวงสรวง
ค่ะ
เด้อ อ่าทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีเนาะอ่าของปู่ขาวก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อ่านำไปปกปักรักษาดูแลคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานอ่าพร้อมถึง เอฟ ซี เพิ่นนี่ล่ะที่มาฮอดมาถึงมื้อนี้ก็สองคน อ่าเพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้บุญญาบารมีของครูบาใหญ่ก็ดีของหลวงปู่ขาวก็ดี อ่านำไปบันดลบันดาลลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้อ่าพ้นทุกข์พ้นยากพ้นจากความลำบากเด้อปู่อ่าให้นำงวดสีมาก็ให้นำเพิ่นมีโชคมีชัยให้เพิ่นได้สามตัว อ่าให้รวยรวยให้เจริญเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อบัดนี้สา
สาธุเอานะคะ เอฟ ซีสาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุ